อีกหนึ่งวิธีการนะครับที่จะสามารถทำให้คุณนั้นขายของแพงให้กับลูกค้าได้แบบง่ายๆนะครับและลูกค้ารู้สึกว่าของสิ่งที่คุณขายนั้นมันถูกและคุ้มค่าที่สุดนะครับ คือการที่คุณนั้นพยายามหาคู่เทียบให้กับลูกค้าให้เห็นภาพได้ชัดนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นการหาคู่เทียบเรื่องจำนวนเงินนะครับหรือการหาคู่เทียบเรื่องอารมณ์ความรู้สึกของลูกค้านั่นเองครับเช่นการที่คุณมาเรียนคอร์สออนไลน์กับผมหรือเรียนคอร์ส VIP เรื่องการทำธุรกิจยุคใหม่นั้นนะครับมันจะทำให้คุณไม่ต้องเสี่ยงต่อการขาดทุนและก็จะทำให้คุณประหยัดเงินได้ไปอีกมากนะครับ หรือการที่คุณมาเรียนคอร์สออนไลน์หรือคอร์สการทำธุรกิจกับผมเนี่ยนะครับมันก็จะสามารถทำให้คุณนั้นมีธุรกิจได้แบบง่ายๆโดยที่สามารถจะไปทำงานที่ไหนก็ได้หรือมีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นมีเวลาใช้ชีวิตมากขึ้นนั่นเองครับ และอีกหนึ่งตัวอย่างครับที่จะสามารถทำให้คุณนั้นขายของแพงให้กับลูกค้าได้แบบง่ายๆคือการที่คุณนั้นนะครับหาคู่เทียบให้กับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องจำนวนเงินหรือเรื่องอารมณ์ความรู้สึกของเขานั่นเองครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับแล้วคุณก็จะสามารถขายของแพงได้แบบง่ายๆครับ ผมครูไดครับขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับทุกคนสามารถทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานได้และคุณมีอำนาจทำให้มันเกิดขึ้นครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ